พอเดี๋ยวนี้มันก็กัดกันโน่นนิดนี่หน่อยอยู่ในลักษณะนั้น ท่านผู้เข้ารับการอบรม จะเรียกอบรมหรืออะไรไม่รู้ คล้ายๆอย่างนั้น ที่รักทุกท่าน ผม เพราะเหตุว่าทำพิธีเปิด ประชุมด้วย เปิดอบรมด้วย แล้วบรรยายต่อเลย เขากันไปวุ่นวายสับสน เพราะว่าเราอยู่ไม่เป็นสุข เห็นว่าผมกินเงินเดือนกินบำนาญฟรีอยู่เฉยๆ ก็พอจะ พอเห็นว่าท่านไม่ได้ขอไปช่วยขนดินที่บ้านท่าน ไม่มีสิทธิ์บ่นไม่มีสิทธิ์บ่น แต่ต่อไปนี่มันอาจจะบ่นมากขึ้น เพราะเหตุว่าอายุ 85 นี่มันก็ไม่ใช่นิดหน่อย ของส่วนรวม ก็ยินดี เมื่อกี้ได้ทราบจากพิธี เพราะแพทย์ในขณะนี้ กำลังมีภาระ ล้น จากกระทรวงสาธารณสุข เพราะฉะนั้นจึงแห่กันมาโรงพยาบาล ถ้าท่านมีใครมาจากโรงพยาบาลสระบุรีกรุณายกมือ ผมมองดูหน้าหมอที่นั่งตรวจอยู่เนี่ย2 ปี 3 ปีแล้ว เพิ่งจะมาพูดกันว่าปฐมนิเทศ มันก็ดูขัดหูนิดหน่อย แต่ยังไงก็ตามมันมา ถ้าหากว่าเข้ามาแล้วสักระยะหนึ่ง ไม่นานนัก ได้มีการทำปฐมนิเทศครับ60 กว่าปี ช่วยเหลือให้ได้ การตรวจโรคของคนไข้เนี่ยมันไม่ใช่ว่านั่งเนรมิตเอา สบตาแล้วทายไปเลยว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น มันเป็นปัญหา ก็ออกไปพูดกันต่างๆนานาว่า บางทีโรงพยาบาลนี่เหมือนโรงเชือด พูดถึงว่า ผู้เข้ารับการอบรม จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นแพทย์ พยาบาล อันนี้ก็ พอเห็นใจว่า เขาก็แต่งตั้งให้ไปเป็นปลัดอำเภออำนาจเจริญ ไม่รู้อยู่ที่ไหน อย่างนั้นมันเดินครึ่งๆตรงกลางครับอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งบางท่านอาจจะสงสัย ไม่มีญาติเชื้อเป็นข้าราชการลูกชาวนา แต่